นี้ถ้าเกิดท่านได้เป็นนายกมันก็กลับมาได้ใช่ไหมโครงการนี้
แต่แค่ โอ้สบายเลย
ครับ
นะ มันมันทำมาหมดแล้วนะประยุทธ์ก็ทำไม่ได้
ครับ
ประยุทธ์ก็มองไม่เห็นหรอก ไม่ปัญหาที่เกิดขึ้นต่างๆนี้ประยุทธ์ไม่รู้เรื่อง
ครับ สวัสดีครับ หากท่านใดสนใจเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนรายการ โอ๊ค วี ไอ พี ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มสินค้าแบรนด์ต่างๆได้หมดเลยทุกชนิดนะครับ ยกเว้นเว็บพนันไม่รับนะครับ ท่านสามารถเอาสินค้ามาวางโปรโมทในรายการผมได้เลยนะครับ ติดต่อทาง ไอ ดี Line นี้ได้เลย ขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนรายการ โอ๊ค วี ไอ พี นะครับ
พูดถึงนโยบาย
ครับ
ใช่ไหมมันลอกพี่เยอะแล้ว นโยบายพี่ประการแรกเลย นะจัดที่ดิน นะอยู่อาศัยและ ค้าขายให้พี่น้องประชาชน นะคนอาจจะว่านโยบายนู้นสำคัญนโยบายนี้สำคัญแต่พี่เป็นหัวหน้าพรรคพี่ลงไปทั่วประเทศนะ
ครับ
พี่จะรู้ว่าประชาชนเดือดร้อนที่อยู่อาศัยและที่ทำกินมาก นะเพราะฉะนั้นประเทศเนี่ยมันของประชาชนนั้นนะ ทำไม นะแม้แต่ที่ดินที่เขาอยู่อาศัยสุขหัวนอนยังไม่มีแล้วต้องเช่านู่นเช่านี่ต้องบุกรุกป่าต้องทำอะไร
ครับ
ถูกไหม ทำไมไม่จัดให้เขามา ใช่ไหมจัดให้เขาได้ พี่เปรียบเสมือนว่าสมัยตอนพี่รับราชการตำรวจเนี่ยนะ
ครับ
จะไปเบิก อาวุธปืน เบิกปากกาดินสอเบิกพิมพ์ดีดต้องไปเบิกไอ้จักรกอง มันแอคท่าไม่ให้นะ
ครับ
มันแสดงตัวเป็นเจ้าของ ทั้งที่มึงเป็นเจ้าเพียงเจ้าหน้าที่ นะที่มีหน้าที่ที่จะจัดการให้คนอื่นเขา
ครับ
นะแต่ไม่ให้อ่ะ เพื่อต้องการเรียกเงิน ถูกไหม
ครับ
แต่พี่นี่โดนพี่จัดการหมดแล้ว นะแต่ถ้าเป็นคนอื่นก็เอาง่ายๆสะดวกก็มามาไปห้าสิบบาทร้อยหนึ่ง สมัยจบใหม่ๆมันก็ไม่เท่าไหร่นะ
ครับ
เอาไปร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยนะ นี่เจ้าหน้าที่ของรัฐก็เหมือนกัน เจ้าหน้าที่ป่าไม้ เจ้าหน้าที่ที่ดิน
ครับ
นะ เจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่จัดการ ที่ดินให้พี่น้องประชาชนนะหรือกรมธนารักษ์ก็ดี ทหารด้วยอะไรนี่ก็ของกูอะไรนี่ก็ของกู นะทั้งที่ที่ดินทหารเนี่ย มันก็เป็นที่กรมธนารักษ์ ที่กรมธนารักษ์มันก็เป็นที่ของประเทศนั่นแหละ
ครับ
นะนี่ถ้าเราคิดว่า เรามีหน้าที่ดูแลเฉยๆนะมีหน้าที่จัดการให้พี่น้องประชาชนนะมันก็สามารถจัดการได้
ครับ
ให้พี่น้องประชาชนมีที่ดินอยู่อาศัยทำกินอะไรต่างๆประชาชนก็แฮปปี้มีความสุข
ครับ
แต่นี้ทุกวันนี้โอ้โหที่จะสู้หัวนอนไม่มี เยอะมากสงสารใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมฮะ ประการต่อมาก็ บัตรประชาชนใบเดียวรักษาฟรีทั่วประเทศ พี่อาจจะเอาของเพื่อไทยเข้ามาหน่อยแต่ก่อนเข้าสามสิบบาทรักษาทุกโรค
ครับ
นะแล้วก็ เป็นกรุงเทพไปเชียงใหม่ ไม่ได้แล้ว ใช่ไหมกรุงเทพก็ต้องกรุงเทพเชียงใหม่ก็ต้องเชียงใหม่
ก็ต้องโรงพยาบาลที่ลงสิทธิ์ไว้
นะแต่ของพี่ นโยบายพี่บัตรประชาชนใบเดียวคือต่างกันรักษาฟรี นะทั่วประเทศด้วยอยู่กรุงเทพไปใต้ บัตรเนี่ยได้ใช้ได้หมด
เกิดอุบัติเหตุจังหวัดไหนเข้าได้หมดเลย
อ่านะเพราะอะไร เพราะว่าเป็นนโยบายของรัฐที่จะมามีหน้าที่ดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนอะไรต่างๆเหล่านี้นะ
ครับ
นะแล้วเราจะทำให้ประชาชนเดือดร้อนได้ไงใช่ไหมตอนนี้ถ้าเขาไปโรงพยาบาล ของรัฐก็พออยู่ได้ ถ้าไปโรงพยาบาลเอกชนคุณฆ่าตัวตายเลย
ครับ
นะแพงเหลือเกิน แต่ก็อันนั้นก็เป็น เป็นเรื่องวิธี ทำหากินของโรงพยาบาลเอกชนเขานะ
ครับ
เราไม่ว่าหรอกแต่ว่ารัฐที่มีหน้าที่จะต้องสนับสนุนส่งเสริมนะให้คนอยู่ดีกินดีมีความสุข ใช่ไหม
ครับ
ประการที่สามก็ เรียนฟรีจนจบปริญญาตรีแล้วก็ยกหนี้กยศให้
อืม ครับ
ทำไมต้องให้เรียนฟรีอ่ะก็ไปดูรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเลย นะรัฐต้องจัดให้เรียนฟรีสิบสองปี
ครับ
แล้วทำไมคุณเก็บค่าเรียนเขาอีก นะ ทำนองนี้นะคุณไม่ทำตามรัฐธรรมนูญเอง เพราะคุณ ไม่สามารถบริการเรื่องการศึกษาให้เขาได้นะ เด็กอยากเรียนเงินไม่มีต้องไปกู้
ครับ
ใช่ไหมเรียกว่ากู้หนี้เพื่อเพื่อการศึกษาไง แล้วมีคนค้ำประกัน นะเด็กก็เรียนเรียนไปพอจบมาตกงานไม่มีงานทำอีก นะ
ครับ
พอไม่มีงานทำไอ้ที่ไปกู้เขากยศนั้นมันก็ฟ้องเรียกค่าเสียหายนะเจ้าผู้ประกันก็โดนด้วย
ครับ
หมดอนาคต นะไอ้อะไรต่างๆที่ไป เป็นประกันก็ถูกยึดหมด นะ เด็กมันก็แย่สิอย่างนี้
ครับ
ก็เป็นหน้าที่ของรัฐให้เขาเรียนแต่คุณทำไม่ได้ นะพอเขาไปกู้ยืมมาเรียนคุณกับฟ้องร้องเขาอีกนะซึ่งมันผิดหลักการต่างๆนะ ข้าราชการเกษียณเนี่ย พี่หกสิบ
ครับ
เกษียณแล้วใช่ไหมแต่ตอนนี้พี่เจ็ดสิบห้าแล้ว
ครับ
ยังทำงานได้เลย แล้วพี่คิดว่าตอนเนี้ยความรู้ความคิดความอ่านประสบการณ์มากกว่าพี่ตอนเป็นผบตรอีก
ใช่ครับ
สิบห้าปีใช่ไหม
ครับ
ตอนพี่เป็นอ่ะ ห้าสิบเก้าหกสิบใช่ไหม เนี่ยความรู้ประสบการณ์ขนาดนั้นนี่พี่ผ่านมาอีกสิบห้าปีจะมากแค่ไหนล่ะ
ครับ
ใช่ไหมตอนนี้เป็นประธานกรรมการเนี่ย นะเชิญ ปลัดกระทรวงเชิญผู้ว่าเชิญผบ.เหล่าทัพมาชี้แจง ทุกคนนะเด็กกับพี่เยอะแยะเลย เพราะยังไม่หกสิบนี่
ครับ
นะแม้แต่รัฐมนตรีต่างๆนั่นหลายที่เชิญเนี่ยนะนะประยุทธ์ยังอายุน้อยกว่าพี่เลย ใช่ไหม
ครับ
แล้วทำไมหกสิบรีบ ให้เขาออกจากราชการนะ ทั้งทั้งที่ คนที่ รับรับรับราชการอยู่นะ พอเกษียณปุ๊บมีบำนาญก็จริงนะแต่บำนาญมันเป็นอย่างนี้ อืม ใช้ ไอ้ เงินเดือนคูณอายุราชการหารด้วยห้าสิบ หารด้วยห้าสิบเพราะฉะนั้นไอ้ตัวอายุราชการยังไงก็ไม่ถึงห้าสิบ
ครับ
ถ้าห้าสิบมันมันก็เท่ากับว่าคุณรับราชการในอายุสิบขวบเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ถึงคนเราจะรับราชการก็ยี่สิบขึ้นไปใช่ไหม
ครับ
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบห้านู่นใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเกษียณแล้วเงินบำนาญมันจะได้น้อย ใช่ไหมน้อยกว่าเงินเดือน
ครับ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาอยู่ได้ไม่ได้เนี่ย คือปัญหา
ครับ
ใช่ไหม ก็มีข้างบ้านพี่เป็นข้าราชการทั้งผู้ ผู้ชายผู้หญิงเลย พอเกษียณมาแล้วได้ได้บำนาญไม่พอ ต้องมาค่ากินอยู่ค่าใช้นะน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี้ ตกลงต้องขายพี่ <coughs> นะ นี่เราก็สงสารเขานะแต่ก็ถือว่าช่วยเขา
ครับ
นะฮะแต่ถ้าเงินเดือนเขาอยู่ได้เนี่ยไอ้บำนาญเขาอยู่ได้เนี่ย นะก็คงยังไม่ขายหรอก นะงั้นพี่ก็เลยคิดว่า ข้าราชการเนี่ย ควรจะให้เกษียณอายุหกสิบห้า
อืม
ขยายมาเป็นหกสิบห้าปี
ครับ
ก็ยังทำงานได้ถูกไหม และความรู้ก็มากขึ้นประสบการณ์มากขึ้น แล้วไม่ใช่มีใครไม่มีใครทำนะ
ครับ
ศาล เขา ไปถึงหกสิบห้าปี แล้วจากหกสิบห้าเขายังให้ เป็นพวกสาวอาวุโสอีก
ครับ
พูดง่ายก็ศาลจะเกษียณเจ็ดสิบอัยการก็เหมือนกันเกษียณเจ็ดสิบ ได้บำนาญ อายุคูณไปอีกสิบบวกไปอีกสิบปีอะ
ครับ
ใช่ไหมบวกไปสิบปีเนี่ยก็อาจจะได้เท่าเท่าเงินเดือนเลยล่ะ ใช่ไหมเกษียณมาเพราะฉะนั้นก็จะอยู่ได้ นั้นพี่ก็จะแก้ไข
ครับ
ให้อายุหกสิบห้า
ให้อายุงานเกษียณต่อไปอีก
อ่า
นะครับเพราะว่า
อายุห้า
เชื่อว่ายังแข็งแรงแล้วก็ยิ่งมีประสบการณ์มากขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับ
ใช่ ใช่ ทำจะทำงานได้ดีกว่าเดิมเลย นี่ต่อมาก็สำหรับข้าราชการเนี่ย
ครับ
เมื่อพี่จะให้เกษียณหกสิบห้าแล้ว
ครับ
ข้าราชการนี่มันมีบำนาญอย่างพี่ก็มีบำนาญ นะไม่พี่ไม่ต้องทำงานอยู่บ้านพี่ก็หลวงเลี้ยงตลอดชีวิต จนกว่าจะตายอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม เอ้าแล้วประชาชนน่ะ ประชาชนทั้งประเทศเขา เสียภาษีมาทั้งชีวิต
ครับ
พอเขาหกสิบหรือหกสิบห้าเนี่ย ทำไมรัฐไม่เลี้ยงเขาบ้างอ่ะ ใช่ไหมตอนนี้ก็มีเบี้ย เขาเรียกว่าเบี้ยคนแก่เบี้ยคนชรา
ครับ
หกร้อยบาทต่อเดือน
ครับ
วันละยี่สิบบาท ที่พอพอกินเลย ใช่ไหมก็เดือดร้อนลูกหลาน
ครับ
ลูกหลานแทนที่จะทำมาหากินตั้ง ชีวิตครอบครัวเขาก็ต้องมาดูคนแก่ดูพ่อแม่อีกที่เลยคิดว่า มีบำนาญให้เขาดีกว่าเรียกว่าบำนาญประชาชน
บำนาญประชาชน
นะ
ครับ
เรียกว่าบำนาญประชาชนก็ให้สักเท่าไหร่ คนละร้อยต่อวันคนแก่ถ้าจะใช้จริงๆก็ไม่ถึงหรอก
ครับ
อาหารมื้อเช้ามื้อกลางวันเย็นนะไม่รวมค่ารักษาพยาบาลเลยนะ
ครับ
ร้อยบาทก็อยู่ได้ลูกหลานก็โอเค ไม่ต้องดูแลพ่อแม่ขึ้นไอ้ถ้ามีเงินไม่มีปัญหาหรอก
ครับ
แต่ลูกหลานที่มันไม่มีเงินมีทองด้วยจะได้สบายตัวขึ้น
ครับ
ใช่ไหมก็ถือว่าเป็นรามประชาชนไปด้วยตอนนี้ลอกพี่ไปหมดเลย
อัน นั่นไงผมก็ถามกันว่าอันเนี้ยอันเนี้ย <laughs> ถ้าท่านเสนอไปผมว่าเดี๋ยวว่า
มันก็เสนอตั้งครั้งที่แล้วแล้ว
เหรอ
ไม่ใช่มาพูดครั้งนี้เนี่ย
ท่านเป็นคนคิดค้นมานะอันนี้นะใช่ไหม
เออก็ไปดูดิ
ครับ
นะเดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็ไปดูอีกได้นะ
ตอนนี้ก็ก๊อปก๊อปกันไป
เออนะ
ก๊อปกันไปหมดเลยใช่ไหมครับ
เออ นะ หรือพี่กันมีนโยบาย ปราบทุจริต
ครับ
พิชิตคนบาลอภิบาลคนดี คืนเอางบประมาณคืนให้ประชาชน
ครับ
นะเพราะประเทศมันทุจริตมาก นะถ้าเราปราบปรามการทุจริตอย่างจริงจังนะเงินทองมันก็จะเหลือที่จะมาพัฒนาประเทศนี่เอาสั้นๆแล้วกันนะ
ครับ ครับ
อืม ต่อมาก็เรื่อง คนพิการข้ามไปคนพิการเมื่อคนแก่ให้สามพันคนพิการก็ให้สามพันเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหม แล้วพี่ยังมีเรื่อง ปฏิรูปกองทัพ
ครับ
ปฏิรูปกองทัพก็มีตั้งแต่เรื่องเล็กๆยกเลิกเกณฑ์ทหาร
อ่าอันเนี้ย
นะ แล้วก็ให้ใช้วิธีสมัครใจ
ครับอันนี้ท่านท่านคิดหรือว่า
กันใช่ไหม พี่คิดตั้งแต่
แล้วก็โดนก๊อปปี้ไปใช่ไหมเนี่ยเนี่ยอ๋ออันนี้ดีมากอันนี้ดีมากเพราะว่า
อืม นะ นะ
ประชาชนอยากให้
ย้ายศาลทหารเฮ้ย ยกเลิกศาลทหารนะ
ครับ
ไม่งั้นทหารทำผิดก็ไปขึ้นศาลทหารมันก็ช่วยกัน
ครับ
นะ นอกจากทำผิดร่วมกับพลเรือนถึงมาขึ้นศาลพลเรือนทำไมตำรวจทำผิด ต้องขึ้นศาลพลเรือนนะ ก็ถูกแล้วฐานก็ทำผิดก็ต้องมาขึ้นศาลพลเรือนเหมือนกัน
ครับ ก็ต้องกลายเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งรับทุกอย่างเท่ากันหมด
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นไปตั้งศาลทหารก็ช่วยกันอยู่นั่นนะ นะครับ
ครับ
นะแล้วตุลาการศาลทหาร นานๆทำคดีสักทีเนี่ย ไม่ค่อยรู้เรื่อง หาหลักหาเกณฑ์อะไรมันก็ได้แต่พอพออยู่ในวงทหารเขาก็มั่วๆกันไปอย่างนั้นนะ
ครับ
ย้ายหน่วยทหาร แต่ก่อน พระราชวังอยู่ที่วัดพระแก้วเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งนะ มันจะเห็นรอบๆเนี่ย มีกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยมีศาลฎีกามีอะไรต่ออะไรใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วตอนหลังในหลวงย้ายไปสวนจิต ทหารก็ตั้งอยู่แถวดุสิตนะ ตอนนี้แถวสภาทหารเยอะแยะหมดเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะถามว่าถ้ายังคงปล่อยให้อยู่อย่างนี้ จะเกิดสงครามแบบรัสเซีย มันยิงมาจากไหนก็ไม่รู้ ลงพระราชวังมั้ง
ครับ
นะลงหัวชาวบ้านมั้ง แล้วทหารอยู่ไว้ทำไมเป็นล่อเป้าเนี่ย ใช่ไหมเป็นเป้าล่อให้ ข้าศึกศัตรูเนี่ยเพราะฉะนั้นย้ายออกไปซะดีกว่า
ครับ
ฐานบกก็ควรไปอยู่ลพบุรีนั่นที่เยอะแยะฐานเรือไปสัตหีบ
อันนี้ท่านพูดในเชิงผังเมืองเลยนะในเชิง
อืม ฐานอากาศก็ไปนครสวรรค์นั่น
ยุทธศาสตร์ ครับ
ที่ในกรุงเทพก็เหลือเยอะมากมาย นะรัฐก็หารายได้สิ ใช่ไหมให้ นักธุรกิจเช่า
ครับ
สามสิบปี คุณจะเอากี่ไร่ล่ะ ใช่ไหมประเทศกรุงเทพมันก็เจริญ
ครับ
รัฐก็มีเงิน นะหมุนเวียนตรงนี้อีกเยอะแยะเลย
ครับ
แม้แต่ค่าขนย้ายไปสร้างใหม่ คุ้มค่ามหาศาล นะครับ กรุงเทพจะได้เจริญขึ้นไม่งั้นพอไปถึงค่ายทหารมันก็อย่างนั้นอย่างนั้นนะ
ครับ
ไม่ไม่ไม่รู้จะมีอะไร ใช่ไหม กินวันวันกินกินนอนนอนงานก็ไม่ต้องทำ
ครับ
วันพุธเล่นกีฬาวันธรรมดาตีกอล์ฟ ทหารนะไม่เห็นเหมือนตำรวจเลย
ครับ
มันทุกวี่ทุกวันนะนะถึงแม้จะมีข่าวดีไม่ดีบ้างก็ ก็ค่อยแก้ไขไปคนสองแสนกว่าคน มันจะให้ดีทุกคนได้ไงใช่ไหมฮะ
ครับ
นะ ครับ ก็นโยบายแล้วแม้แต่นโยบายนี้พี่เพิ่งคิดขึ้นใหม่ เก็บอาวุธหยุดความตาย
คืออะไรครับท่าน
ยังไม่มีใครมีหรอก นะ
ครับ
ก็เดี๋ยวมันก็เอาอาวุธปืนไปยิงกันฆ่ากัน ทหารตำรวจที่หนองบัวลำพูใช่ไหม
ครับ
นะอาวุธปืนไปยิงเด็กตายตั้งสามสิบกว่าศพ
ที่เทอร์มินอลด้วย
นะ นะ หรือคุณไปฟังข่าวโอ้ฟังข่าวทุกวันนะ
ครับ
รถปาดหน้าก็ยิงกัน
ครับ
ผัวเมียทะเลาะกันก็ยิงกัน
ครับ
ทวงเงินไม่ได้ก็ยิงกันอะไรก็ยิงกันหมด
ครับ
อาวุธปืนมันเยอะไปหมด ใช่ไหมงั้นพี่ก็จะออกกฎหมาย เก็บอาวุธให้หมด
ครับ
นะใครมีอาวุธ ที่ถูกกฎหมายเอามาคืนซะแล้วรัฐก็จ่ายเงินให้ ใครมีอาวุธปืนผิดกฎหมายเอามาคืนไม่มีค่าตอบแทน นะให้ปืนมันมาหมดเลย
คือใครที่ผิดกฎหมายเอามาจะไม่จับแต่ใครเอามาคืนซะ
ใช่
เอามาให้ตำรวจซะ
ใช่
แต่ไม่จับ
ไม่จับ
ครับส่วน
นี่พอพ้นระยะเวลา
ถ้าเจอโดน
ใครมีอาวุธปืน จำคุกตลอดชีวิต
อืมเอาให้เข็ดกันไปเลย
นะ ใครเอาอาวุธปืนไปทำร้ายใครยิงใครฆ่าใครตายไม่ตายก็แล้วแต่ประหารชีวิตน้องยังก็มีนโยบายเยอะนะ
ครับ
น้องบอกตรงๆนโยบายเราเป็นนโยบายที่ดีทั้งนั้นนะครับซึ่งถ้าเรา เป็นรัฐบาลนะ
ครับ
ไม่ไม่ใช่ว่าจะสามารถทำได้ทั้งหมดเนี่ยต้องพูดตรงๆ
ครับ
มันอยู่ว่า เป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหน
ครับ
เป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรจะไปปฏิรูปทหารได้ไง
ครับ
ใช่ไหมอืม เป็นรัฐมนตรีคมนาคม จะไปทำให้น้ำมันลดลงได้ไง ไม่ได้แต่นี่เราเป็นนโยบายรวมพอเลือกตั้งเสร็จถ้าเราได้ร่วมรัฐบาล
ครับ
เราเป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหนเราทำหน้าที่ในกระทรวงนั้นนะ
ครับ
ถูกไหมแต่ถ้าเป็นนายกอะ
ได้หมดเลยมีอำนาจจัดการได้หมดครับ
นโยบายที่ออกมาได้หมดเลย นะครับนะเป็นอย่างนั้น
ปัจจุบันนี้ครับ ก็อย่างที่เป็นข่าวตอนนี้ช่องผมเป็นช่องประชาสัมพันธ์ผลงานตำรวจนะครับแต่ว่า กระแสตำรวจตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคดี ทุนจีนสีเทาคดีเรียก รับสินบนรับเงินอะไรเงี้ยครับตอนนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะกับภาพลักษณ์ของตำรวจแล้วท่านเสรีเองท่านก็พูดมาตลอดที่ออกสื่อมายาวนานแล้วว่าอยากให้มีการ เปลี่ยนแปลงหรือปฏิรูป ตำรวจ
ครับ
ท่าน เห็นว่าตอนนี้มันมีปัญหาอะไรแล้วต้องแก้ยังไงครับท่านปัจจุบันนี้
คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณประยุทธ์แกแก้ไข นะยกเลิกพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติปีสี่เจ็ดไปแล้วออกพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติฉบับใหม่
ครับ
ปี หกห้าเนี่ยนะ แกบอกถือปฏิรูปแล้ว
ครับ
ใช่ไหมปฏิรูปแล้วยังเป็นอย่างเงี้ย เป็นยังไงตอนกฎหมายตำรวจเข้าเนี่ยพี่ก็อ่านดู มันเยอะแยะหมดเลยที่พี่จะต้องอภิปราย
ครับ
นะ อภิปรายก็จริงเอามาตรานู้นมาตรานี้อะไรแต่เรามีเวลาแค่เจ็ดนาทีก็ให้อภิปรายคนละเจ็ดนาที
ครับ
น้องคิดว่าดูจะพูดได้แค่ไหนกี่มาตราล่ะแล้วก็ขอประธานบอกผมขอเพิ่มอีกสามนาทีเป็นสิบนาทีก็แล้วกันใช่ไหมเขาก็ให้ให้แล้วก็ยังพูดในนิดเดียว
ครับ
นะเสร็จแล้วเราก็ไปฝากให้พลตำรวจโทวิษณุแว่งไพศรีซึ่งเป็น กรรมาธิการ นะที่จะช่วยพิจารณาในวาระสองอะไรนะ
ครับ
ช่วยแก้ไขก็ให้แนวทางคุณวิษณุไปหมดนะ นะสรุปว่า ก็ยังคงเดิมคงเดิมหมายความว่า ประธานกตลนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกตล
ครับ
นะ ตอนนี้ไม่มีหรือผู้แทนท่านนายกก็ต้องเป็นคนเดียวเท่านั้นนะแล้วก็ยังมีนู่นนี่อีกคือคงไม่มีเวลาคุยมากเอาแต่เพียงว่า เมื่อกฎหมายฉบับนี้นะกำหนดว่าว่านายกรัฐมนตรีเป็นประธานกตล ก็คือปกครองดูแลตำรวจ
ครับ
ใช่ไหม คุณประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นรัฐมนตรีกลาโหมด้วยใช่ไหม
ครับ
นะ ยังเป็น ประธานกตลเป็นประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาโน่นนี่นั่นอีกสี่สิบกว่าคณะ
ครับ
ถามว่าคุณเอาสมองที่ไหนที่จะมาคิดที่จะมาพัฒนาตำรวจแล้ว นะคุณทำอะไรไม่ได้เลยเพราะคุณ เล่น นะ เอาตำแหน่งหน้าที่ไว้กับรวบอำนาจไว้คุณหมด
ครับ
งั้นการเป็นประธานกตลของคุณก็เพียงแต่ว่าเดือนเดือนคุณมาประชุมทีแล้วรับเบี้ยประชุมไปแปดพัน แล้วคุณก็สะบัดตูดไป ตำรวจไม่มีอะไรดีขึ้น
ครับ
ไม่ได้คิดแก้ไขอะไรเนี่ย
ครับ
ทีนี้ทำไมมันถึงไม่ดี อ้าวในเมื่อนายกเป็นประธานกตลมีอำนาจแต่งตั้งผบ.ได้
ครับ
นะ โอเคลองจากนั้นไปอาจจะเป็นอำนาจของผบ.เป็นอำนาจของผู้บัญชาการนะ
ครับ
แต่ถ้าปล่อยเหมือนท่านสุรยุทธ์นะ ปล่อยให้พี่ดำเนินการมันก็เรียบร้อย
ครับ
แต่นี่พอคุณเป็นประธานกตล นะพอแต่งตั้งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงไปเรื่อยๆแล้ว ถึงเวลาตั้งคุณก็จะเอากระดาษมาพิมพ์มาจะขอใครบ้างอะไรต่างๆแล้วนี่ ใช่ไหมไอ้ใครที่ไปวิ่งเต้นนักการเมือง
อืม อ๋อ
นะ
ครับ
อย่างสสทั่วไปมันก็อยากได้ผู้การจังหวัด
อ่าที่เป็นคนของเขาครับจะได้ไม่ไปจับธุรกิจเขา
นะไปดูแลเขา นะ นะผู้การจังหวัดมันก็ขอผบไม่ได้หรอก
ครับ
เอ้ยสสมันก็ขอผบไม่ได้หรอก มันต้องขอนายก
ครับ
นายกก็พิมพ์ชื่อส่งผบ ใช่ไหมอย่างนี้เห็นไหมจำคลิปได้ไหม ที่พอแต่งตั้งเสร็จไอ้ตำรวจชลบุรีไปขอบคุณไอ้เฮงอะ
ครับ
ใช่ไหมไปขอบคุณกันใหญ่ แล้วถามทำอะไรล่ะ มันก็แสดงว่าประยุทธ์ส่งเฮงมันขอไม่ไม่ได้มันก็ส่งชื่อประยุทธ์นะท่านขอแต่งตั้งนี่หน่อยผมจะได้คุมเสียงอย่างงู้นอย่างงี้ประยุทธ์ก็ส่งมาให้ผบแล้วผบก็เกรงใจก็ต้องแต่งตั้ง
ครับ ครับ
นะแทนที่ได้คนดีนะ ทำงานทำการก็มีแต่คนวิ่งเต้นนักการเมือง ใช่ไหมงานไม่ทำ
ในยุคในยุคที่ท่านเป็นผบตร
นะ
ท่าน ท่านมีอำนาจในการเลือกสรรคนที่มีฝีมือตรงกับ หน้าที่การงานท่านเป็นคนจัดแจงเองทั้งหมดใช่ไหม
ครับ ผมพูดจริงๆนะ นายกสุรยุทธ์เนี่ยนะพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะท่านเป็นสุภาพบุรุษมาก
ครับ ครับ
เห็นไหมพอท่านเป็นนายกนะท่านก็เป็นแค่ปีเดียวแล้วท่านก็ให้ให้มีการเลือกตั้งแล้ว
อืม ครับ
เหมือนคุณประยุทธ์ที่ไหนแปดปีแม่งยังไม่ยอมเลย ใช่ไหม นั้นท่านเป็นสุภาพบุรุษท่านไม่เคยก้าวก่ายพี่
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
หน้าที่ของท่านก็ทำไปหน้าที่ของเราก็ทำไป
ครับ
เพราะฉะนั้นในสมัยพี่ตำรวจถึงจะได้เจริญมาก
ครับ
เพราะพี่เนี่ยบอกไม่ใช่นางเฉยๆนี่
ครับ
ต้องคิดต้องทำอะไรเยอะแยะใช่ไหมงั้นตอนนี้พอคุณประยุทธ์มาคุมเนี่ย มันแต่งตั้งคนดีไม่ได้มีแต่งตั้งแต่พวกวิ่งเต้นได้เรื่อยลงมาถึงระดับล่างเลย
ครับ
นะก็ยิ่งมีปัญหาในการบริหารงานบุคคล
ก็ถึงเป็นข่าวทุกวันนี้ก็ติง
ยิ่งในฐานตอนที่คุณประวิตรมาคุมตำรวจนะ
ครับ
โอ้โหตอนนั้นทุจริตซื้อขายตำแหน่งมาก
ครับ
แต่งตั้งโม่จนกระทั่งบางทีคนตายไปยังตั้งอีก
ครับ ใช่ใช่ฮะตอนนั้นเป็นข่าวดัง
นะ ใช่ไหม เพราะว่าถ้าปล่อยเขาแต่งตั้งธรรมดามันก็จะเป็นระบบใช่ไหม
ครับ
นะบัญชีข้าราชการตำรวจนะใคร จะเกษียณอายุใครอยู่มาแล้วกี่ปีครองยศครองตำแหน่งอะไรยังไงใครตายแล้วมีหมด
ครับ
พอเอารวบอำนาจมาตั้งที่ตลอดนะ มันไม่รู้นะเดี๋ยวมันก็ออกเอาคนนี้วิ่งเต้นคนนี้จับคนนี้ย้ายย้ายคนตายไปอีก นะ
ครับ
มันมั่วเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณประยุทธ์
อืม
คุมตำรวจแล้วก็ ไม่มาดูแลตำรวจปัญหาต่างๆมันก็เกิดขึ้น
ครับ
จะไปโทษผบ.ก็ไม่ได้หรอกเขาอยากจะทำนู่นทำนี่ก็ทำไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมมันเป็นลักษณะนั้นทำไมตุลาการเขาเรียบร้อย อัยการเขาเรียบร้อย
ครับ
ตุลาการเนี่ยเขาไม่มีอะไรมากเลยใครเป็นหัวหน้า ประธานศาลฎีกาเป็นหัวหน้าก็เป็นประธานกต
ครับ
นะ แล้วเขาเลือกรองประธานศาลฎีกาเลือก หัวหน้าคณะมามีศาลชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกาเลือกกันขึ้นมามาเป็น คณะกรรมการกตเขาก็บริหารกันเอง
ครับ
คุณประยุทธ์ก็ยุ่งเขาไม่ได้ ไอ้ที่คุณประยุทธ์ยุ่งเขาไม่ได้เขาก็เลยเรียบร้อยไงถ้าคุณ
ตอนนี้
เขียนกฎหมายสมัยตั้งแต่ตอนนั้นนะ
ครับ
ให้ข้าราชการตำรวจระดับพองรองผบที่มียศพลเอกเนี่ยนะ
ครับ
ขึ้นไปสมัคร สมัครแล้วเลือกตั้งเสร็จแล้วให้ข้าราชการระดับไหนอ่ะสมมติระดับผู้การระดับผู้กำกับขึ้นไปเลือก ประธานกตลเอง
ครับ
ใครชนะก็เป็นประธานกตล ใช่ไหม
ครับ
ประธานกตลแล้วปกครองตำรวจประธานกตลก็มีความรู้นี่มีประสบการณ์เนี่ยใช่ไหมเขาก็สามารถบริหารงานได้การเมืองอย่ามายุ่งนะ
ครับ ครับ
ผมไม่สนแล้วนะ อำนาจแต่งตั้งใครคุณไม่มีนะเพราะฉะนั้นองค์กรตำรวจมันก็จะเจริญได้อย่างนี้มันก็เป๋มาเป๋ไป
ครับ ที่มันเป๋เพราะว่ามันมันมันพื้นฐานการทำงานของตำรวจมันอยู่บนความเกรงใจ อันนี้เด็กนายอันนั้นคนของนายอันนี้นายสั่งคือมันเลยมันเลยเป๋
ไปหมดเป๋ไปหมด
อืมครับ
และอีกประการสำคัญก็คือ ตำรวจมันมาจากทหาร
ครับ
นะทหาร มีลูกแถว มีผู้ขับหมวดผู้ขับหมวดผู้ขับกองใช่ไหม
ครับ
สมัยเดิมตำรวจก็มีลูกแถว นะผู้ขับหมู่ผู้ขับกองร้อย
ครับ
เหมือนกันหมดเลย นะครับ พอตอนหลังนี่ทหารก็รูปแบบเขาก็ยังอยู่ทหารเกณฑ์จะมาเป็นอะไรล่ะมันก็เป็นลูกแถว
ครับ ครับ
นะแล้วใครอาวุโสก็เป็นผู้ขับหมู่อะไรเงี้ยนะ ข้าราชการประจำเป็นผู้ขับหมู่ไป ตำรวจเนี่ยสมัยพี่ก็ มีลูกแถวเหมือนกัน
ครับ
นะแต่ลูกแถวมันอะไรอ่ะ มันอยู่นานเนี่ยตำรวจใช่ป่ะมารับราชการอยู่นานลูกแถวเป็นในสิบมั่งเป็นจ่ามั่งนะ
ครับ ครับ
มันไม่ใช่แล้ว ถูกไหม นะในสิบมันก็ควรเป็นผู้ขับหมู่แล้ว
อืม
พอลูกลูกแถวเป็นในสิบเป็นจ่าอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนรูปแบบนะ เปลี่ยนรูปแบบซะตชดตอนนี้มีลูกแถวอยู่
ครับ
นะแต่ลูกแถวก็คือในสิบอย่างเงี้ยไม่ใช่พลตำรวจ
ครับ
ใช่ไหมแต่ตำรวจเนี่ยนะไอ้ไอ้ ภูธรนครบาลอะไรนะมันก็เปลี่ยนแปลงไป นี่มันจะรับ ข้าราชการตำรวจ วุฒิสูงขึ้นก็ไม่ได้ก็เขาให้เงินเดือนเท่านี้
ครับ
นะลองไปเปรียบเทียบตำรวจเยอรมันตำรวจสหรัฐ ตำรวจญี่ปุ่นหรือที่ไหนๆนะ
ครับ
เงินเดือนเขาสูงมาก อย่างเยอรมันเนี่ยนะ อาชีพที่คนนิยมมากที่สุดคืออะไร
ไม่ทราบครับ
นักฟุตบอล นะ
ครับ
นักฟุตบอลเนี่ยเยอรมันคน รักเป็นอาชีพมากที่สุดเลย
ครับ
อันดับสองคืออะไรไหม
ไม่ทราบอ่ะ
ตำรวจ
อืม
นะคนเยอรมันเนี่ย อยากรับราชการเป็นตำรวจมากไม่อยากเป็นนายธนาคารนายธนาคารเป็นอาชีพนู้นอาชีพนี้หรอก เพราะว่าค่าตอบแทนก็สูง
ครับ
พี่จำตัวเลขไม่ได้นะ แต่จำจำเงินเดือนได้ เยอรมันเงินเดือนตำรวจเดือนเดือนละแสนเจ็ด
โอ้โห ครับ
แล้วตำรวจเรา เดือนละเท่าไหร่ หมื่นกว่าบาท
หมื่นสองหมื่นสาม
หมื่นต้นต้นหมื่นสองหมื่นสาม
ครับ
สหรัฐก็เหมือนกัน นะคนเป็นผู้จัดการธนาคารยังลาออกไปเป็นตำรวจเลย
ครับ
นะเพราะตำรวจเงินเดือนสูงกว่า เนี่ยผมมีเพื่อนมาจาก แอล เอ เนี่ย
ครับ
เป็นอดีตสรรพากรแล้วก็เป็นตำรวจอยู่นะ
ครับ
โอ้มัน happy ชีวิตมีความสุข นะทำงานเกินเวลา ก็ได้ ค่าตอบแทน
ครับ
เขาล็อกเลยนะคุณ นะเข้าเวร บ่ายโมงถึงหกโมงเย็น คุณต้องทำหน้าที่แล้วหกโมงเย็นเป็นเรื่องคุณเลย
ครับ
ไม่ต้องมาสนใจเรื่องตำรวจเลยคุณจะไปไหนทำอะไรเรื่องคุณเลย
เป็นอิสรภาพ
แต่ถ้าต้องใช้เขานะ โอ้ เขาเรียกอะไร overtime เนี่ย
ก็โอที overtime
สูงมาก
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตำรวจทั้งญี่ปุ่นทั้งเยอรมันทั้งสหรัฐนะโอ้
อืมครับ
happy อยู่ดีมีความสุขบ้านเมืองก็สงบเรียบร้อย
ครับ
ก็ลองมาให้เงินเดือนตำรวจไทยบ้างดิ
ครับ
นะสูงสูงมันก็จะเป็นไม่เป็นอย่างนี้หรอก
ครับ ก็ไม่ไปตั้งด่านลอย
ใช่ไหม
ไม่ไปจับวัยรุ่นตรวจฉี่กันตีเงินตีอะไรกัน
ใช่ สมัยพี่ก็ ทำปฏิรูปแล้วล่ะแต่ไม่ไม่ได้ออกกฎหมายพอไม่ได้ออกกฎหมายไอ้พัชรวาทมันก็เลย
ครับ
แทนพี่มันก็เลยเปลี่ยนหมด
ครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับวันนี้ผมก็มาตามคำขอนะครับท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสต้องกราบขอบพระคุณท่านด้วยนะครับที่ให้คิวและให้โอกาสนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็ลองดูนโยบายนะครับดูวิธีคิด
ครับสวัสดีครับดีครับ
แล้วก็ดูวิธีแก้ปัญหาตั้งแต่สมัยท่านเป็นนายร้อยนะครับที่ท่านไปแก้ปัญหานาแก่ไปพัฒนาชุมชนไปพัฒนาครอบครัวและองค์กรตำรวจเล็กๆจากพื้นที่เล็กๆนะครับแล้วก็ จนเติบโตมาในเส้นทางสูงสุดของการเป็นตำรวจก็คือเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ การทำงานของท่านในช่วงนั้นผลงานของท่านนะครับก็ลองไปหาดูในอินเทอร์เน็ตใน YouTube ต่างๆตอนนี้ก็เข้ามาสู่การเมืองนโยบายต่างๆที่ท่านพูดไปแล้วถ้าเพื่อนๆเห็นว่าการจะแก้ปัญหาต่างๆ ทั้งหมดที่ท่านพูดมานั้นมันจะเกิดจริงขึ้นได้ก็คือ ต้องขอโอกาสให้ท่านเป็นนายก
ครับ
เท่านั้นหรือถ้าท่านได้เป็นรัฐมนตรีก็แก้ปัญหาได้แต่ก็ได้แค่หน่วยงานหรือกระทรวงนั้นกระทรวงเดียวเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณตัดสินใจนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานนี้ใช่ไหมครับท่านก็จะมีการเลือกตั้งกันแล้วก็ขอฝากท่าน
ครับ
พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กับเรื่องเล่าและนโยบายทั้งหมดในวันนี้ ไว้ในการวิจารณญาณในการพิจารณาของท่านและครอบครัวท่านด้วยนะครับวันนี้ผมโอ๊ค วี พี กับท่านเสรีพิศุทธ์ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รับเลย สวัสดีครับหากท่านใดสนใจเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนรายการโอ๊ค วี พี ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มสินค้าแบรนด์ต่างๆได้หมดเลยทุกชนิดนะครับยกเว้นเว็บพนันไม่รับนะครับท่านสามารถเอาสินค้ามาวางโปรโมทในรายการผมได้เลยนะครับติดต่อทาง ไอ ดี Line นี้ได้เลยขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนรายการโอ๊ค วี พี นะครับ สวัสดีครับผมโอ๊ค วี พี นะครับตอนนี้ผมเปิดช่องโอ๊ค วี พี ช่องที่สองทางช่อง YouTube นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้เพื่อนๆสามารถกดไปที่ลิงก์แล้วกดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้การติดตามแล้วก็ให้กำลังใจรายการโอ๊ค วี พี ช่องแรกฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามโอ๊ค วี พี ช่องที่สองด้วยส่วนเรื่องราวจะสนุกและบันเทิงแค่ไหนเข้าไปดูในช่องสองได้เลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับ